สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ I am Ekka Channel นะจ๊ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาดูข่าวกัน เลยละกันนะ อยากจะพูดถึง ท่านผู้ชมมีคน ไม่ใช่มีคนอ่ะ มีเราเราท่านๆเนี่ยแหละ ไปฝากเงินเว้ย ฝากเงินเป็นล้านเลย แล้วอยู่ๆเนี่ย เรามาเปิดในบัญชีโป๊ะเชะดูเนี่ย เงินล้านเหลือ ห้าสิบสอง บาทด้วย คือ คุณจะทำยังไง ใช่ไหม มันสุดช้ำทำอะไรไม่ได้เลย นั่งดูแอปโอนเงินเนี่ย โดนดูด โดนดูดข้อมูลเนี่ย ดูดไหลออกเกลี้ยงเลย คือ ประเด็นเนี่ยมันมันเหมือนกับการโจรเนี่ย คือลวงขอเลข otp เลข otp ก็คือเวลาเราจะทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับการเงินนะ เราต้องส่งไปใช่ไหม แล้ว หรือว่าใครจะทำธุรกรรมอะไรการเงินของเราอะนะ ธนาคารอาจจะมีระบบส่งเลข otp มาให้เบอร์โทรศัพท์เราที่ลงทะเบียนนะ คือ มันก็ใช่ไหม เลขหกตัว otp อ่ะมันมาอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แล้วเนี่ย มาดูกันว่าโจรเขาทำอย่างไรกันแล้วนะ ข่าวบอกว่าเงินล้านเหลือ ห้าสิบสอง บาทสุดช้ำทำอะไรไม่ได้นั่งดูแอปโอนเงินดูดไหลออกเกลี้ยงโจรลวงขอ otp โอเค วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลครับ นางสาวสุนีรัตน์ยาประจันอายุ สามสิบสาม ปี ชาวบ้าน ตำบลสาครอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลครับ พร้อมครอบครัวหอบหลักฐานเข้าร้องเรียนกับนายธนพัฒน์เด่นบูรณะครับผอ.กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลครับ เพื่อให้ช่วยเร่งรัดและติดตามคดีหลังจากถูกคนร้ายอ้างตัวเป็น เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการค่ายมือถือแห่งหนึ่ง หลอกขอรหัส otp แล้วนำไปโอนเงินผ่านแอปธนาคารสูญเงินเกือบ หนึ่งล้านบาทว่ะ โอ้ยตาย โอ้โห อ่านข่าวนี้แล้ว อึ้ง ไม่น่าเชื่อว่าโจรมันจะ จะโอ้โหมีวิธี เข้าขั้นขนาดนี้นะ โอ้โหแบบ คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า เลข otp เนี่ย ไม่ควรให้ใครเว้ย เราต้องรู้คนเดียว ถ้าเราทำธุรกรรมธนาคารส่ง otp มา ที่โทรศัพท์เรา เราห้ามให้ใครเด็ดขาดนะครับ สัญญานะสัญญานะห้ามให้ใครเด็ดขาดเลยนะโอเคนะ ต่อเลยแล้วกันนางสาวสุนีรัตน์เปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเมื่อวันที่สิบห้ากันยาที่ผ่านมาขณะทำงานอยู่บริษัทมีโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่า โทรมาจากศูนย์บริการค่ายมือถือแห่งหนึ่งละกันบอกว่ามีส่วนต่างรายเดือนที่เราจ่ายไปจากศูนย์ ให้เราส่งหมายเลข otp หรือเลขหลังบัตรประชาชนเข้าไปเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นจะได้รับลิงก์เพื่อไปยื่นขอรับสิทธิศูนย์หลังจากที่ คุณสุธีสุนีรัตน์เนี่ยส่งเลข โอ ที ไปแล้วไม่นานครับ แอปของธนาคารก็ได้ ได้แจ้งว่า มีคนเปิดใช้แอปของเราอยู่คือคามืออ่ะคือ คือเราก็ถือโทรศัพท์อยู่อ่ะเราเราอาจจะเล่นอะไรก็ตาม ติ้งอยู่ๆก็ติ้งมาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมีคนกำลังใช้แอป ของคุณอยู่แล้วมีการโอนเงินออกไป สามหมื่น บาทสองครั้งจากนั้นก็ยอดโอนอีก สามแสน บาท สองแสน บาท เข้าบัญชีธนาคารออมสินสาขาขอนแก่นและอีก สามหมื่น บาทโอ้โห แล้วก็ คือนั่งดูแอปอยู่แล้วก็เงินก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆโหน่าตกใจมากๆเลยอะระหว่างเงินที่ไหลออกได้รับ ได้รีบโทรไปที่ call center ว่ามีคนเปิดใช้งานแอปของเราทางนี้ เรายังไม่ได้เปิด เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังยังไม่ได้เปิดทาง call center บอกว่าให้เปิดแอปใหม่จากนั้นก็เปิดไม่ได้แล้วเว้ย โอ้ โอ้ คือ เราอะ ยังไม่ได้เปิดแอปเลย แต่ว่า มันน่าจะเป็น message เด้งติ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 ้งว่าเงินถูกโอนเงินถูกโอนเงินถูกโอน โอ้โห สุดท้ายพบว่ามียอดไหลออกจากบัญชีไปแล้ว ห้าแสนเก้าหมื่น บาท จากนั้นนะ ก็ ไปแจ้งความ ระหว่างแจ้งความนะเงินยังไหลไม่หยุดนะยอดสุดท้ายคือ แปดพันเจ็ดร้อย บาทจนสุดท้ายมีเงินในบัญชีคงเหลือเพียง ห้าสิบสอง บาท อุทาหรณ์สอนใจ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมในฐานะเอ้ยฐานะเล่นมุกเอง คือ เลข otp ก็อย่างที่บอกนะเลข otp หกตัวเนี่ย ที่อ้างอิงจากการทำธุรกรรมของเรา หรือไม่ว่าใครจะทำธุรกรรมจากแอป ของเรา หรือใช้ชื่อเราอะไรก็ตาม ธนาคารจะส่งเลข otp ซึ่งเป็นรหัสหกตัวเนี่ยมาที่ มือถือของเรา นะที่เราลงทะเบียนไว้เพราะฉะนั้น เลขหกตัวนี้สำคัญมากนะครับ อย่าให้ใครเป็นอันขาดเพราะฉะนั้น คุณอาจจะ ต้อง เสียเงินโอ้โหเป็นเป็นแสนเป็นล้านถ้าเงินมีเงินในในบัญชีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ก็คงหมดนะครับผมนะก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วกันครับขอให้ ขอให้จับคนร้ายได้และก็ขอให้ได้เงินคืนด้วยแล้วกันนะครับ